มิกซ์ พอลเลนนี้เป็นโปรตีนล้วนๆและเป็นโปรตีนที่มี G60 ชิ้นอย่างเดียวกลุ่มเดียว หมายถึงว่าเป็นโปรตีนที่ละลายในน้ำเท่านั้นนะครับจะไม่มีตัวที่ไม่ละลายในน้ำโดยตัวนี้จะมีความข้นประมาณ3เท่าของสีน้ำตาล จะ ดูแลอย่างไรครับจะช่วยดูแลเรื่องสมองฟื้นฟูสมองเซลล์สมองระบบสารสื่อประสาทได้ดีอันนี้ทำมาเป็นผงก็ทำให้เหมาะกับผู้ที่ทานง่ายๆเด็กหรือว่าท่านพกติดตัวไปผสมน้ำทานได้เลยนะครับวันละ 1-2 ซองได้นะครับและสิ่งสำคัญตัวมิกซ์ พอลเลนนั้นจะดูแลพวกผู้ที่เป็นกรดไหลย้อน แผลในกระเพาะนั้นจำเป็นมากนะครับบางคนเป็นกรดไหลย้อนมาเป็นปี ทานยาที่โรงพยาบาลมาเป็นปีไม่หายนะครับมิกซ์ พอลเลนตัวนี้จะไปช่วยฟื้นฟูให้ระบบการทำงานของกระเพาะลำไส้ ได้ดีขึ้นจะไม่ทำให้กรด ออกมากัดกระเพาะกัดลำไส้และทำการรักษาแผลในกระเพาะได้ด้วยสำคัญนะครับและโดยเฉพาะผู้ที่เป็นมะเร็ง เกี่ยวกับระบบลำไส้คือมะเร็งลำไส้นั้น ทานมิกซ์ พอลเลนเข้าไปแล้วจากงานวิจัยนั้นยังสามารถที่จะช่วยทำให้เร่งสร้างเม็ดเลือดขาวไปฆ่าเซลล์มะเร็งที่ลำไส้ได้ด้วยนะครับจากงานวิจัยที่ผมดูมาไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยที่อเมริกาหรือญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียแม้แต่ในประเทศไทยเรานะครับ ที่สถาบันวิจัยเนี่ยครับคือ คณะจุลชีวะจุฬาแผนกจุลชีวะจุฬาคณะวิทยาศาสตร์เขาได้ทำการวิจัยเอาโปรตีนของเรานั้นไป test กับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งลำไส้ได้ผลดีมากสามารถที่จะเร่งสร้างเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า NK เซลล์ไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้ดีมากครับหมด 100% โดยเฉพาะเซลล์ของมะเร็งที่ตับกับมะเร็งที่เต้านมได้เห็นผลเลยครับผม